แล้วสามธรรมดากับสาม VIP ต่างกันยังไงล่ะครูดาสามธรรมดาชั้นสามเป็นประกันรถที่หลายๆคนรู้น้อยมากเพราะอะไรรู้ไหมบางคนขับรถพอทำประกันชั้นหนึ่งไม่ได้แล้วรถไม่เคยมีประกันมาตลอดเลยเพราะไม่รู้จักชั้นอื่นไม่รู้จักสองบวกไม่รู้จักสามบวกไม่รู้จักชั้นสามรถบางทีมันเลยเลยยี่สิบห้าปีมาแล้วมันทำสองบวกก็ไม่ได้สามบวกก็ไม่ได้แล้วมันต้องทำชั้นสามอย่างเดียวเพราะฉะนั้นชั้นสามอย่างเดียวเขาจะทำไว้เพื่ออะไรในเมื่อมันไม่ซ่อมรถเราก็เพื่อกันว่าเราไปชนคนอื่นเราไปชนคันอื่นเรามีเงินจ่ายเขาไหมถ้าเราพลาดไปชนคู่กรณีไปชนรถอะไรก็ตามแต่ถ้าชนรถหรูขึ้นมาล่ะเขาเป็นเท่าบุบเข้าสักนิดเดียวเขาเรียกมาสักห้าหมื่นอย่างเงี้ยมีจ่ายไหมถ้าไม่มีทำประกันเอาไว้ประกันธรรมดาชั้นสามธรรมดา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กันเราพลาด เกิดถ้าเกิดว่าอุ้ยไม่คุ้มครองรถเราไม่ซ่อมรถเราเลยนะคะแต่ถ้าเกิดรถเราพังยับนะคะเกิดอะไรขึ้นซ่อมไม่ได้แล้วเขายังมีค่าตกใจเขายังมีค่าเรียกว่าค่าตกใจให้ หนึ่งหมื่น ด้วยนะสำหรับประกันชั้นสามธรรมดาจ่ายแค่วันละห้าบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเราพลาดไปชนคนอื่นมีวงเงินซ่อมรถให้กับคนอื่นถึงหนึ่งล้านถ้าเราพลาดไปชนคนอื่นได้รับบาดเจ็บมีค่ารักษาพยาบาลหรือถ้าเกิดตุยขึ้นมาวงเงินสูงสุดที่ ห้าแสน ต่อคนสิบล้านต่อครั้ง คุณดูวงเงินสูงไหมทำไมสิบล้านต่อครั้งถ้าคุณไปชนรถคันหนึ่งเข้าคุณไปเกี่ยวรถตุ๊กตุ๊กคว่ำสมมติ แล้วคุณทำประกันชั้นสามเกี่ยวรถตุ๊กตุ๊กคว่ำคุณดูคนนั่งรถตุ๊กตุ๊กกี่คน นะคะสัก สามสี่ คนแบบนี้ถ้าคุณไม่ทำประกันเอาไว้คุณเอาที่ไหนจ่าย อาอย่าว่าเขาตุยเลยค่ะแค่ค่ารักษาพยาบาลต่อหัวน่ะ นะคะเท่าไหร่เขาไปแล้วค่าซ่อมรถเขาอีกเพราะฉะนั้นเขาถึงมีวงเงินว่า ห้าแสน บาทต่อคนสิบล้านบาทต่อครั้งไงคะ ในกรณียังไงสมมุติเขาตุยทั้งคันสมมุตินั่งมาในรถตุ๊กๆนั้นห้าคนคุณไปเสยเขาจนรถเขาคว่ำแล้วก็ตุยทั้งคันห้าคน ห้าแสน บาทต่อคน สิบล้านบาทต่อหนึ่งครั้งหนึ่งเหตุการณ์ไม่เกินนั้นห้าคนก็คือ ห้าแสน ห้าแสน อ่ะล้านหนึ่งสองล้านเห็นไหมไม่เกินสิบล้านเขาจ่ายทั้งหมดแต่ถ้าคุณลองดูสิถ้าคุณเกิดไปเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วถ้าคุณไม่ทำประกันเอาไว้ ไหวไหมเบเบ้ ไหวไหมคะกับกี่ชีวิต เห็นไหม นี่แหละเหตุผลว่าถ้าไม่ซ่อมรถเราทำไว้ทำไมประกันชั้นสาม โอเคแล้วสาม VIP ล่ะครูดาเราก็อัปเดตขึ้นมาเอาใจสำหรับคนเราเข้าใจการใช้รถใช้ถนนจริงรถที่อายุเยอะๆแล้วเกินยี่สิบห้าปีแล้วส่วนใหญ่คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเรื่องของการชนน้อยกว่ารถเสียเกียร์พังหม้อน้ำรั่วรถสตาร์ทไม่ติดเยอะมาก ขับไปขับไปสตาร์ทไม่ติดขับไปขับไปแชะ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 ขับไปขับไปเอาแล้วลุนกันไม่ได้หยุด เพราะฉะนั้นการทำประกันทั้งทีเขาเอาใจเขาเข้าใจก็เลยจัดเป็นสาม VIP ขึ้นมาเอาความ VIP ของอะไรมาคะเอาของประกันชั้นหนึ่งมาเลยค่ะดึงมาค่ะประกันชั้นหนึ่งมีอะไรมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบเต็มรูปแบบรถเสียเกียร์พังหม้อน้ำรั่วรถสตาร์ทไม่ติดไปต่อไม่ได้ไดกัสเกียร์พังไดชาร์จไปโอ้ยรถสรุปรถไปไม่ได้มีรถสไลด์มาให้ฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเต็มตึงนะคะทุกคนข้ามจังหวัดได้เลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแล้วคุณนึกภาพดูถ้าคุณ เรียกรถสไลด์เอง แค่ค่าเรียกมานะคะ เอาเหอะหลัก สามสี่ พันติด ยังไม่ได้นับว่าเดินเขาเรียกว่ารถสไลด์พารถคุณไปยังอู่เลยนะยังไม่นับระหว่างทางนั่นนะ คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาเลยหยิบเอาความ VIP ของชั้นหนึ่งมาใส่ให้กับชั้นสาม กลายเป็นชั้นสาม VIP ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ นอกจากบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบเต็มตึงนี้แล้ว เขายังมีให้อีก ถ้าเกิดว่าโอโอเค มันไม่ซ่อมรถเราทุกกรณีก็จริง แต่สงสารอีกเกิดรถคุณพลาดแล้วไปชนยับเลย ซ่อมก็ไม่ได้แล้วซ่อมก็ไม่คุ้ม ชนยับกันขึ้นมา เขายังมีค่าดาวน์รถใหม่ให้คุณ ห้าหมื่น ค่าตกใจค่ะโต้กระจายและที่สำคัญถ้าคุณบาดเจ็บในกรณีเกี่ยวกับรถรถชนกันเกิดขึ้น ต่อหัวมีค่ารักษาพยาบาลคนในรถ สองแสน และยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ นอนโรงพยาบาลนะคะ ต่อวันเรามีค่าเขาเรียกค่าขาดรายได้ให้วันละพันด้วย VIP ไหม VIP ไหมชั้นสามก็จริง ฉันก็ VIP เว้ยอย่างเงี้ย เรามอบให้กับ คุณลูกค้าที่รัก เลือกไม่เลือกแล้วแต่คุณนะคะ แต่ถ้าขับรถไม่มีประกันดิฉันไม่คุยด้วย เพราะอะไรคะ <laughs> ให้คำปรึกษาไม่ได้ อืม สนใจทำประกันกับครูดาทักตรงหน้าโปรไฟล์ครูดาเลยค่ะ จิ้มไปที่เนี่ยรูปคนเนี้ยยืนถือถืออยู่นะคะจิ้มเข้าไปจิ้มอีกรอบมันจะมีช่องทางการติดต่อครูดาอยู่นะคะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ นะคะ แต่ถ้าไปไม่ถูกครูดาอะไรก็ไม่รู้อะไปตรง inbox TikTok ก็ได้ เดี๋ยวครูดาจะมีแอดมินเข้าไปตอบนะคะ โอเคไหม เคลียร์หรือยังเมื่อกี้ใครถามเรื่องชั้นสามบวกกับสาม VIP